วิโรจน์ออกมาตอบโต้ครับว่า อะไรนะทาสอเมริกามันไม่มีจริงหรอก นะฮะเป็นเป็นเป็นคำที่ แต่งขึ้นมานิยายขึ้นมา มีจริงที่ไหนเอาหลักฐานมาเลยเอาหลักฐานมาเลยเขาจะตั้งฐานทัพที่ไหนเอาหลักฐานมาเลย <laughs> หามหาหลักฐานอีกแล้ว นะครับ หลังจากดาราท่านหนึ่งออกมา บอกว่าไม่อยากเป็นทาสอเมริกาไอ้พวกนี้ก็ดิ้นทันทีเขาไม่ได้ว่าก้าวไกลซะหน่อยใช่ไหมทำไมจะต้องมาดิ้นด้วยก็ไม่เข้าใจ นะฮะเออดิ้นกระเดวกระเดวรับเลยบอกโอ๊ย ไม่มีหรอกนะครับเป็นทาสเป็นเทิดอะไรตื่นมาก็ยังเป็นคนไทยเนี่ยไม่เห็นจะเป็นทาสอะไรเลยทำตาโตๆหน่อยอ๋อไม่เห็นเป็นทาสอะไรเลย <laughs> นะ เป็นทาสไม่ทาสนะครับ นี่ดูไอ้พิธาทำมือนี่เห็นเห็นมีการแชร์กันเยอะมากทำมือเป็นแบบว่าสัญลักษณ์อิลูมินาติต่างหาก นะ ก็คือเป็นกลุ่มอิลูมินาติ New World Order นะครับเป็นเขาแชร์กันมาว่าเอ้ยผู้นำแบบฝ่าย อิลูมินาติจะทำมือสัญลักษณ์สามเหลี่ยมอะไรอย่างนี้ นะซึ่งนะครับมีจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ บางคนก็บอกมีจริงบางคนก็บอกโอ๊ยไม่มีหรอกเขาทำสัญลักษณ์เล่นๆนะเล่นไม่เล่นไม่รู้แหละครับ แต่นะไอ้ไอ้ที่บอกว่า ประเทศไทยจะเป็นฐานทัพอเมริกาอะไรเนี่ยมันเอาจริงๆนะ อย่ารอให้มันเกิดขึ้นเลยครับ อย่าต้องรอให้มันเกิดขึ้นเลยถ้าเกิดขึ้นแล้วซวยหนักครับประเทศไทย อืมถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆอะนะ เออเขาก็กลัวเขากังวลได้ไม่ได้เขากังวล ไม่ได้เลยเหรอ นะฮะ ก็เขาเห็นตัวอย่างมาแล้วมันมีตัวอย่างอยู่ ที่เขากำลังสู้รบกันอยู่นะ มันมีตัวอย่างอยู่ ประเทศอยู่สงบดีๆไม่ชอบชักศึกเข้าบ้าน อืม กลายเป็นสนามรภูมิเละเทะไปหมดแล้วไม่รู้ประเทศไหน นะฮะ นั่นแหละเขาก็กังวลเขากลัว เออ ก็พฤติกรรมอะนะครับโหอะไรก็ อเมริกาอะไรก็อเมริกาอะไรก็ ด้อยค่าจีนอะไรก็ด้อยค่าจีนอ่ะ เขากังวลเขากลัวไม่ได้ยังไง เขาเป็นห่วงประเทศชาติไม่ได้ยังไง ใช่ไหม อืมก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นนะถ้าไปถึงจุดนั้นเมื่อไหร่นะครับตัวใครตัวมันนะครับ เออประเทศไทยก็จะกลายเป็นสมรภูมิรบอ่ะ เดี๋ยวนี้ก็ไม่มี ไอ้นี่แล้วเขาเป็นสมรภูมิรบตัวแทนแล้ว นะ เขาใช้ตัวแทนในการทำสนามรบอ่ะ เขาไม่ได้รบบ้านเกิดตัวเองแล้ว เขาไปรบที่ประเทศอื่นแล้วเขาไปยุยงประเทศอื่นให้แตกแยกแตกแยกเสร็จก็เป็นอย่างนั้นแหละครับสภาพ ปัจจุบันก็ยังทำสงครามกันอยู่นะ สงครามตัวแทนนั่นนะเห็นไหม อยากประเทศชาติจากนะ เออ เขากังวลประเทศชาติจะเอาประเทศไทยเป็นสงครามตัวแทนน่ะ นะครับ เออ เพราะโลกปัจจุบันก็แบ่งฝักแบ่งฝ่ายกันทำสงครามไม่ใช่แค่สงคราม ไอ้นี่แล้วเขาสงครามไอ้นี่ด้วยการค้า ก็ถ้าเกิดว่าไปเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมากไปอีกฝ่ายหนึ่งก็จะ ทำสงครามการค้ากันอาจจะ แบนกันอาจจะอะไรกันมันก็กระทบกระเทือนกันหมด นะครับ เออ แล้วอะไรนะมีการตอบโต้ว่าโอ๊ยไอ้ไอ้ไอ้อะไรนะทาสอเมริกาไม่มีจริงไม่มีจริงหรอกมีแต่ ทุนจีนสีเทานั่นแหละมีจริงเนี่ย มันมันคนละเรื่องคนละราวเลยครับนะ เออ ทุนจีนสีเทาแล้วเขาไปซื้อหมู่บ้านไหนล่ะ เหมาหมู่บ้านอ่ะ เออไม่เห็นพูดถึงอ่ะ <laughs> นะฮะแล้วโดนจับในยุคไหนล่ะก็ยุคลุงไม่ใช่เหรอ มันคนละเรื่องคนละราวเลยครับเอามาโยงกันนะไอ้ทุนจีนสีเทากับทาสอเมริกาเนี่ย นะ
มีปุ่มกด thank you แล้วนะครับ อย่าลืมถ้าคุณชอบคลิปของมอเตอร์ไซค์อินดี้ กดขอบคุณเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่อยากจะโอนตรงก็ สแกนที่ คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ